สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นของประจำวันที่ สี่ถึงสิบ ธันวาคม ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่ไพ่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะ เช่น หลักพรหมวิหารสี่ หลักที่ป่าสี่ มรรคมีองค์แปดเนี่ย หรือธรรมะ ที่ทุกคนได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าสัปดาห์นี้ไพ่เนี่ยเขาจะมีอะไรบอกเราบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ใบที่หนึ่ง พระอาทิตย์ พระเกศ ใบที่สอง พระพุธ ใบที่สาม พระอาทิตย์กับพระพุธนะคะ ทีนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ มองว่าอาทิตย์เนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีอะไร มีการเจรจาที่ดี เป็นคนที่มีไหวพริบดี มีศิลปะในการพูด จะมีการเจรจาติดต่อสื่อสารการเดินทาง รวมถึงบนโลกออนไลน์ต่างๆด้วยนะ จะทำให้การเจรจาต่างๆของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าหน้างานของคุณของแต่ละคนเนี่ยติดต่อประสานงานเรื่องอะไรกันอยู่ บางคนอาจจะมีการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ มีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ต่างๆที่จะทำขึ้นก็ได้ บางคนน่ะ เป็น เป็นในหน้าค้าขายช่วงนี้อาทิตย์นี้ดูแล้วคล่องตัวขึ้น บางคนใครที่รอข่าวสารอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวสารนั่นนะคะ บางคนเนี่ยจะเจอคนที่ถูกใจเขาจะเจอมิตร กัลยาณมิตรที่ถูกใจของตัวเอง แต่ทีเนี้ย กัลยาณมิตรเนี่ยอันนี้ต้องระวังหน่อยว่า มิจฉาชีพเนี่ยก็จะมาในรูปแบบนี้เหมือนกันนะ บางคนเนี่ยจะเจอกัลยาณมิตรที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติเองก็ได้เหมือนกัน และบางคนน่ะ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ทีนี้ก็เรื่องของการเงินบ้าง การเงินน่ะก็จะมีเงินให้คุณหมุนเวียนไม่ขาดสาย มีบางคนก็จะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลืออยู่ และบางคนเนี่ย จะได้โชคลาภจากการติดต่อสื่อสารของแต่ละคนเนี่ย อันนี้ไม่รู้เป็นเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วก็บางคนก็จะมีโชคลาภที่ไม่คาดคิด โชคลาภที่ไม่คาดคิดเนี่ยอาจจะเป็นของกิน ของใช้ ของสวยของงามก็ได้นะ ของแต่ละคนนี่ต้องไปดูว่าได้เป็นอะไรกัน ทีนี้ในเรื่องของความรักบ้าง มองดูว่าอาทิตย์นี้คุณเป็นคนที่ช่างเจรจา พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ทำให้ ก็อาจจะให้คือคนโสดเองเนี่ยนะ จะมีคนเนี่ย อาจจะเจอคนชาวต่างชาติเอง หรือคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาคุยกับตัวคุณ แต่อันนี้คุณก็ต้องดูกันให้ดีๆนะ ว่า แต่ละคนเนี่ย ข้อนี้สำคัญว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยัง ถ้ามีแล้วเนี่ยควรจะถอยออกมา อย่าไปยุ่ง อันเนี้ยต้องบอกไว้ก่อน แล้วคนที่มีคู่ คนคุยกัน คนมีแฟนเนี่ย ความรักก็จะเป็นเป็นแบบผู้ใหญ่ มีความเข้าอกเข้าใจกัน จะไม่งอแงงองแงงกัน แต่ให้ระวังว่าบางคู่อ่ะ ถ้ามีความใจร้อนเนี่ย จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพบ้าง ก็จะมีเรื่องของความวิตกกังวล คิดมาก สายตา ความดัน หัวใจ อันนี้ก็ต้องระวัง ต้องดูแลกันให้ดีๆนะคะ เรื่องของสุขภาพเนี่ย สัปดาห์นี้ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ไปเจอคลิปหน้า ก็ขอ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ